안녕하세요 นะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมซึ่งในวันนี้มีจี้ใหม่เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งจี้เป็นจี้ที่อยู่ในตระกูลจี้ Arcane นะครับผมยินดีต้อนรับจี้ที่มีชื่อว่า ไฮเปอร์ชิล Arcane นะครับผมก็ตรงตัวตามชื่อเลยเนาะไฮเปอร์ชิลก็จะมีความสามารถในการชาร์จโล่นะครับผมโล่ทองเนาะสามารถชาร์จได้สูงสุด 3 ขั้นนะครับผมไม่มีบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มเพราะว่า 60% มันก็เยอะอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มีความสามารถในการป้องกันนะครับผม debuff 70% แล้วก็ป้องกันการอัญเชิญของศัตรู 65% นะครับผมเราก็คงจะทราบกันดีนะครับผมว่าจี้ Arcane นั้นมันจะไม่อัพบวก 7 ได้อย่างง่ายๆ มันต้องใช้น้ำยาของมันในการอัพเท่านั้นนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อัพเป็น level max เนาะ มันจะไม่ได้ป้องกัน debuff 70% นะครับผม มันจะป้องกัน debuff แค่ 60% ลุงทราบได้ยังไง ลุงยังไม่เคยมีจี้ Arcane นะครับผมเดิมๆเนาะ แต่มาดูตรงนี้ครับผม เนี่ยพอมันไม่ max มันก็แค่ 65 พอ max ปุ๊บ 70 ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะอัพบวก 7 หรือไม่อัพบวก 7 มันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับผมบวกมาแค่ 5% เองเนาะ ส่วนจี้ Arcane อื่นๆนะครับผมก็จะมีโดน Arcane นะครับผมที่มีความสามารถในการผุด landmark ตามศัตรูนะครับผมแล้วก็มี 50% เนาะป้องกันการกักขังนะครับผมแล้วก็อีก 70% ป้องกัน debuff เห็นไหมล่ะว่าถ้าเกิดว่าไม่อัพเต็มอ่ะมันก็แค่ 65 นะครับผม มันไม่ใช่แค่หรอกมันตั้ง 65 อันนี้ก็อัพ max ปุ๊บเพิ่มมาอีก 5 เป็น 70 นะครับผม อีกหนึ่งจี้ Arcane ที่กลับมานะครับผมก็คือมอเตอร์ไซค์ Arcane นะครับผมก็มีความสามารถในการเดินหน้าถอยหลังนะครับผมแล้วก็เลือกเดินไปในระยะที่เราถอยได้เนาะมีความสามารถในการป้องกันการขังโกงแล้วก็ป้องกัน debuff 70% ถ้าเป็น level max เหมือนเดิม ส่วนจี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมเราสามารถหาได้จากการสะสมดาวตก S นะครับผมทั้งหมด 7 อันเนาะซึ่งดาวตกนี้ก็เปิดหาวัตถุดิบนะครับผมดาวตก A นะครับผมแล้วอัพให้เป็น level max เนาะแล้วก็เอามาทำไมเอามาแลกนะครับผมเป็น S ดาวตก แล้วก็เอาดาวตก S 7 อันมาแลกเป็นจี้ Arcane ที่เราต้องการหรือว่าจะเป็นจี้อื่นก็ได้นะครับผมอย่างเช่นชูริเคนซากุระนะครับผมหรือแปลนหมวก กักขังนะครับผมหรือน้องคนนี้ที่ น่ารักเหรอ หรือว่าจะเป็นนะครับผมตัวละครประจำเดือนอย่างน้องเมริสานะครับผมแต่ลุงขอเตือนหน่อยนะถ้าเกิดว่าใครจะเล่นเมริสานะครับผมเขาบังคับ costume นะครับเพราะว่าเมริสาจะโหดได้เพราะมี costume นะครับจบสำหรับอีเวนต์ใหม่ในวันนี้ที่เป็นอีเวนต์จี้แต่สามารถหาตัวละครได้1ตัว ส่วน Early Bird ของเรานะครับผมถ้าเกิดว่าเรานั้นปิดน้องนะครับผม Arcane ได้ ก่อนวันที่ 14 เที่ยงคืนบ้านเขาก็คือก่อนวันที่ 14 4 ทุ่มบ้านเรานะครับผมก็คือวันพรุ่งนี้เนาะแล้วก็จะได้ไปเลยนะครับผมจี้อัพ EVO นะครับผมตรงนี้ ถ้าเกิดว่าปิด1จี้ได้ 1 อัน ถ้าเกิดว่าปิดอีก1จี้ก็ได้อีก 1 อันนะครับผมเพราะว่ามันสะสมดาวตก7อันก็จะได้มา 1 ชิ้น 14 อันได้มาอีก 1 ชิ้นนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเราปิดจี้ใดจี้หนึ่งนะครับผมของจี้ Arcane นะครับผมเราก็จะได้ off นะครับผมซึ่งเป็น off ของจี้ EVO ถ้าเกิดว่าเป็นจี้ธรรมดาจะไม่สามารถอัพ off นี้ได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเนาะส่วนจี้ EVO ที่สามารถอัพ off นี้ได้ต้องเป็นจี้ Arcane เท่านั้นนะครับผมก็คือไอ้3จี้ที่เข้ามานั่นแหละ มันเอาอัพจี้อื่นไม่ได้โอ้โหมันโคตร fix เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นต้อง EVO เท่านั้นแล้วก็ต้อง EVO ที่เป็น Arcane เท่านั้นด้วยนะครับผมก็จะได้รับ off เนาะป้องกันการโจรกรรม Marble นะครับผม 75% ส่วนด้านล่างนี้นะครับผมก็ยังเป็น Early Bird เหรอก็คือนะครับผมเราจะได้น้ำยาเนาะแบบสุ่มนะครับผม3อันจากการที่เราปิดจี้ Arcane 1ชิ้นนะครับผม1ชิ้นได้3อันถ้าปิด2ชิ้น ก็ได้แค่3อันนะครับผมเพราะว่ามันแจกครั้งเดียวเนาะ โอเคก็เอาไอ้ขวดนี้แหละมันจะเอามาอัพจี้ Arcane นะครับผมแต่อย่าลืมนะครับผมว่าจี้ Arcane ของเราอ่ะมันบวก มันเป็น S บวกเนาะถ้าเกิดว่าได้ A มามันก็เปอร์เซ็นต์น้อยๆหน่อยถ้าเกิดว่าจะอัพติดบวก1นะครับผม นี่ก็ต้องระวังไว้ด้วยอย่างอื่นก็ไม่มีแล้วนะครับผมไม่มีละอันนี้ก็ปิดวันที่ อ๋ออันนี้ทำการเล่นเกมนะครับผมให้ ได้10ครั้งเราก็จะได้กล่องสุ่มนะครับผมตั้งแต่ เกรด C ถึงเกรด S ไม่มีเกรด S บวกนะครับผมก็สามารถสะสมได้5ครั้งก็คือเล่น50ครั้งนั่นเองส่วนนี้ก็จะเป็นการชนะนะครับผม3ครั้งเนาะก็จะได้เกรด A ถึง S บวกนะครับผมสามารถเล่นได้ สูงสุด2ครั้งก็คือชนะ6ครั้ง ไม่ใช่เล่นได้สูงสุดสิแลกได้สูงสุดนะครับผมก็มีแค่นี้เนาะ อันนี้มันจะหมดในวันที่14นะครับผมก็คือวันพรุ่งนี้ ถ้าเกิดว่าใครมีจี้ Arcane นะครับผมหรือว่าในอนาคตจะหาจี้ Arcane เนาะก็เล่นสะสมไว้ก็แล้วกันนะครับผมเล่นวันนี้ให้จบเลย50ครั้งมันอย่างน้อยๆมันก็ชนะบอทแหละเนาะ โอเคประมาณนั้นนะครับผมสำหรับอีเวนต์อ๋อข้างบน อันแรกสุดแต่ไม่ได้อธิบายนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเรามีจี้ดอกกุหลาบสีแดงกับดอกกุหลาบสีน้ำเงินเนาะเราก็จะได้รับดาวไปเลยนะครับผมดาวตก S ไปเลย1อัน เอ๊ะมันเอา S หรือว่า S บวกอ๋อมันเอา S แรก อันนี้แค่เป็นเจ้าของนะครับผมไม่ต้องเอามาแลกเนาะเราจะไม่เสียไอ้2จี้ตรงนี้ไปนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครมี2จี้นี้แล้วอยากได้จี้ Arcane เพิ่มก็หาเถอะเนาะเพราะว่ามันน่าจะง่ายแหละหาอีก5อันแต่ถ้าเกิดว่าหา7อัน มันก็ยากหน่อยนะครับผมก็ จี้แจกฟรียังเล่นได้อยู่ลุงก็ใช้จี้แจกฟรีฉ่ำนะครับผม ไม่ใช้เพชรเลยนะครับผมเพชรก็เลยมีเยอะอย่างนี้เนาะนะฮะความสามารถพิเศษของลุงก็คือ เล่นตัวที่เขาให้มาได้อย่างสบายใจนะครับผมไม่เดือดร้อนใคร จุ๊บจุ๊บ